เพราะว่ารักเธอด้วยทั้งหมดความรู้สึก นานเท่าไรยังจะรักเธอไม่เปลี่ยนไปแม้เธอไม่เคยจะใส่ใจฉันเลยแม้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศธรสิทธิธรรม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนทองหลางพิทยาคม วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบวิชาเคมีข้อที่ แปด นะครับ ก่อนที่เราจะไปเฉลยข้อสอบเราไปดูบทเรียนก่อนเลยครับ อ่า เราก็มาเริ่มดูบทเรียนกันเลยนะครับ โปรตีนนะครับ คือสารชีวโมเลกุลนะครับ ประเภทสารอินทรีย์ที่ประกอบด้วยธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจนนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญ นอกจากนั้นยังมีธาตุอื่น ๆ อีก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของโปรตีน เป็นสารพวกพอลิเมอร์ประกอบด้วยกรดอัลฟาอะมิโน เป็นหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ครับผม สองนะครับพอลิเอทิลีนนะครับ เป็นสารที่ข้นขาวโปร่งแสงนะครับ ซึ่งได้จากเรทิลีนนะครับพอลิโพลีเอทิลีนมีการผลิตขึ้นทั้งในรูปที่มีความหนาแน่นต่ำกลางสูงครับ สามนะครับ อาร์ เอ็น เอ เป็นกรดนิวคลีอิก ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สารมหาโมเลกุลหลักร่วมกับลิพิดนะครับ คาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่สำคัญแก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด อาร์ เอ็น เอ ประกอบด้วยส่วนย่อยที่เรียกว่านิวคลีนิวคลีโอไทด์ครับ มาดูโจทย์เลยนะครับ ข้อที่ แปด นะครับ จงพิจารณาสารต่อไปนี้นะครับกอไก่เอทิลีน ขอไข่โพลีลีน คอควาย กรดแอลฟาอะมิโน งองูนิวคลีโอไทด์ข้อ แปด นะครับ โจทย์ก็ถามว่า ข้อใดที่เป็นโมโนเมอร์ของโปรตีนโพลีเอทิลีน อาร์ เอ็น เอ ตามลำดับนะครับ เราก็มาอ่านดูที่เนื้อหาเลยนะครับว่าอะไรคือโมโนเมอร์ของโปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับคือสารชีวโมเลกุลที่ประกอบด้วยสารอินทรีย์ที่ประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจน เป็นส่วนประกอบสำคัญ นอกจากนี้ยังมีธาตุอื่นๆอีก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของโปรตีน เป็นสารพวกพอลิเมอร์ประกอบด้วยกรดอัลฟาอะมิโน เป็นหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์นะครับ อ่า เอ่อโมโนเมอร์ของโปรตีนครับก็คือกรดอะมิโนนะครับ ซึ่งตรงกับข้อคอควายนะครับ ตามลำดับโปรตีนโมโนเมอร์ของโปรตีนก็คือกรดอัลฟาอะมิโนครับ ต่อไปนะครับ หาโมโนเมอร์ของพอลิเอทิลีนนะครับ เราก็ไปดูที่เนื้อหาเลยนะครับ พอลิเอทิลีนนะครับ เป็นสารข้นขาวโปร่งแสงซึ่งได้จากเอทิลีน พอลิเอทิลีนมีการผลิตขึ้นทั้งในรูปที่มีความหนาแน่นต่ำกลางสูง ซึ่งโมโนเมอร์ของพอลิเอทิลีนก็คือ เอ่อ นี่ครับ เอทิลีนครับผม ซึ่ง ต่อไปครับก็จะหาโมโนเมอร์ของเอ่อ อาร์ เอ็น เอ นะครับ เราก็ไปดูที่เนื้อหาเลยครับ ซึ่งเราก็ได้รู้แล้วนะครับคำตอบของเราครับว่าโมโนเมอร์ของโปรตีนก็คือ คอควายกรดอัลฟาอะมิโน โมโนเมอร์ของพอลิเอทิลีนก็คือเอทิลีน โมโนเมอร์ของ อาร์ เอ็น เอ ก็คือนิวคลีโอไทด์ซึ่งตรงกับข้อข้อข้อสองครับ จึงตอบข้อนี้ครับผม ผมก็ขอจบการเฉลยข้อสอบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ